ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เทพธิดาบาร์บี้นะคะ ก็อันนี้เป็นดวงความรักของชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินมีราศีกันย์มังกรพฤษภนะคะ ลัคนาราศีสามารถเช็คได้ที่ด้านล่างนะคะ ที่ช่อง description นะคะทุกคน ปะก่อนที่เราจะเริ่มนะคะ บี้ประชาสัมพันธ์นะคะ ตอนนี้มีโปร 2021 นะคะ เป็นโปรใหม่ของบี้นะจ๊ะ 1 แถม 1 นะคะ เปิดเหมือนเดิมนะคะ 5 รอบจบ นะสำหรับใครสนใจอยู่นะคะ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาดีๆเหมือนเดิมนะคะ เป็นของขวัญปีใหม่นะคะ เปิดอีกแล้วก็เป็น normal price นะคะ ก็จะปิดแล้วนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูดวงกับบี้นะคะ ก็เข้าไปดูใน รีวิวที่ชุมชนกับ Fanp นะคะ บี้ทิ้งรีวิวไว้สำหรับใครที่ยังตัดสินใจอยู่ว่าจะดูหรือไม่ดูดีอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ดูแล้วเป็นอย่างไรก็ช่วยในการประกอบการตัดสินใจได้นะคะ แล้วก็ ประชาสัมพันธ์นะคะ หัวข้อมกราคมนะคะ จะมีการลุ้นดูดวงฟรีนะคะ มูลค่า 500 บาท แล้วโทรคุยกับบี้หน้าไลฟ์นะคะ แต่ว่าอาจจะต้องแชร์เรื่องราวของคุณนะสำหรับคนที่พร้อมแชร์เรื่องราว แต่ว่าเราจะไม่เปิดเผยว่าคุณคือใครนะคะ ก็ดังนั้นส่งเรื่องราวมานะคะ หัวข้อของเดือนมกรามีเพื่อนๆส่งมาหลายคนมากๆนะคะ เดี๋ยวบี้จะคัดเลือกอีกทีหนึ่งนะคะ หัวข้อของเดือนมกราคือความรักที่เป็นไปไม่ได้นะคะ สามารถที่จะลงส่งมาได้เลยทุกรูปแบบที่คุณรู้สึกว่าความรักเนี้ยมันเป็นไปไม่ได้นะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะสำหรับธาตุดินเป็นการอ่านแบบ general reading คืออ่านทั่วไปอาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะคะ และที่สำคัญที่สุดเนี่ยไม่ได้ระบุสถานะใดๆนะคะ ก็ดูโดยรวมนะสำหรับการระบุสถานะเดี๋ยวจะไปทำคลิปแยกอีกทีนะคะ ที่ราศีนะจ๊ะเท่าที่พี่ดูนะคะ มาถึงก็รักสามเศร้าเราสามหมู่สามเหล่าเลยเนี่ยไม่สามารถเห็นเป็นอย่างอื่นได้เลยนะคะ <laughs> ธาตุดิน มันมีบางคนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วนะคะหรือเราหรือเขา แต่ว่าเท่าที่บี้เห็นบี้รู้สึกว่ามันก็ต้องเป็นฝั่งเขาแหละ เพราะว่าดินน่าจะเป็น เฮ้ยหรือว่าดินแบบว่าดินอาจจะคบกับใครแล้วก็แบบเหมือนแบบตัวเองเป็นคนที่มาก่อนก็ได้นะคะ เรื่องราวสลับกันได้ The Devil ชัดมากนะคะ The Devil ชัดมาก คือ ดูจากสถานการณ์เหรอ ดูจากสถานการณ์ความสัมพันธ์แล้วเนี่ยบี้รู้สึกว่า บี้ว่าถ้าในกรณีที่ว่า คุณ เหมือนแบบว่า คุณไปยุ่งเรื่องราวกับรักสามเศร้าใช่ไหมถ้าในกรณีนั้นที่แบบว่า คุณรู้คุณแบบมารู้ตัวอีกทีหนึ่งว่าเขามีเจ้าของอย่างเงี้ยไม่รู้สึกว่าชาวธาตุดินคุณอาจจะเลือกที่จะจบความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะเพราะว่าคุณอาจจะไม่ได้อยากเป็นมือที่3ของใครแต่ว่าคนที่คุณถามถึงเนี่ยน่าจะเป็นคนที่เคยคบกันมาก่อนนะคะ หรือว่าในอีกกรณีนึงไม่ว่ามันก็มีเกณฑ์นะว่าคุณเป็นคนที่มาก่อนดูซิว่าเกณฑ์อันไหนมากกว่ากันวิจะได้อ่านไปทิศทางที่ถูก ชาวธาตุดินมาก่อนหรือว่าไงคะ ก็มันมีเกณฑ์มากกว่าใน episode นี้มี่มองว่าชาวธาตุดินคุณอาจจะ มันบอกไม่ถูกอะแต่มันรักสามเศร้าแน่ๆมาก่อนหรือมาหลังมันไม่สำคัญแต่ท้ายที่สุดแล้ว มาก่อนมาหลังไม่สำคัญแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วบี้ว่าธาตุดินคุณเลือกที่จะเดินออกมาในความสัมพันธ์ครั้งนี้เพราะว่า คุณ เหมือนใจสลายอะมันแบบว่ามันไม่โอเคอะคุณไม่โอเคกับการที่แบบ เหมือนแบบคนคนนี้เขาปันใจแล้วอะถ้าคุณมาก่อนนะคุณรู้สึกว่าเหมือนคนรักของคุณปันใจไปแล้วอะคุณรู้สึกว่าคุณไม่โอเคแบบที่จะรั้งคนที่เขาหมดใจเอาไว้อะเพราะว่าแบบการรั้งคนที่หมดใจเอาไว้มันก็คือ toxic relationship อะคุณรู้สึกว่ามันไม่โอเคกับการที่จะต้องทนอยู่ในความสัมพันธ์แบบ3คนหรืออะไรแบบนี้คือคุณรู้สึกว่าคุณเลือกที่จะปล่อยมันไปดีกว่าถึงแม้ว่าวันนี้มันจะเจ็บปวดมากแค่ไหนก็ตามแต่ว่าคุณยอมที่จะเป็นคนโสดแล้วก็มีศักดิ์ศรีดีกว่านะคะแต่ในบางกรณีสำหรับคนที่ยังไม่ยอมปล่อยใช่ไหมคนที่ยังไม่ยอมปล่อยพี่ก็ว่ามันน่าจะถึงทางที่มันจะสุดจะทนแล้วแหละแต่ว่า พี่ว่ามันถ้าคุณยังไม่ได้ปล่อยหรือว่าเลิกลากับเขาจริงๆเนี่ย มันอาจจะมีเกณฑ์ที่ว่า มันน่าจะมีปัจจัยบางอย่างอะค่ะที่ทำให้คุณกับเขามันยังตัดกันมันยังเลิกกันไม่ขาดอะอย่างเช่นอาทิเช่นแบบว่าคุณแต่งงานกันไปแล้วอะไรเงี้ยการหย่าร้างอะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะโดยเฉพาะสำหรับเพื่อนๆบางคนที่แต่งงานกับต่างชาติชาวต่างประเทศก็ได้นะคะเพราะว่ามันมีเรื่องของกฎหมายนะคะการแบ่งทรัพย์สมบัติและอะไรอีกหลายๆอย่างนะคะซึ่งบี้มองว่า ถ้าคุณเป็นคนที่มาก่อนเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาในการยืดเยื้ออยู่พอสมควรนะคะใน เพื่อนๆอาจจะแยกกันอยู่แล้วแบบ ไม่ได้แบบ something ไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่มันผูกพันกันในสถานะแฟนหรือชู้สาวแล้วแต่ว่าในเรื่องทางกฎหมายหรือว่าในเรื่องของสถานภาพทางสังคมเนี่ยมันยังคงตัดกันไม่ขาดนะคะอาจจะด้วยปัจจัยหลายๆอย่างแต่ว่าคุณอยู่กับเขาเนี่ยแบบเหมือนแบบเป็นเพื่อนกันไปแล้วอะคอยเป็นห่วงเป็นใยกันแต่ถามว่าแบบอีความรักที่มอบให้ใน passion ของคนที่เป็นคู่รักกันเนี่ยมันหมดลงไปแล้วด้วยจากที่มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยที่แบบว่า พยายามทุ่มเทกับความรักครั้งนี้แบบสุดๆ และท้ายที่สุดแล้วมันเหมือนแบบเกิดการนอกใจหรือว่าเกิดการปันใจขึ้นมา คือมันจะให้กลับไปรู้สึกแบบเดิมมันก็ไม่ได้แล้ว เพราะพี่มองว่าเรื่องราวเนี้ยมันผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้วอะนะคะ มันแบบเอื้อมกันไปเอื้อมกันมาแล้วอะไรเนี้ย ทุกวันนี้ก็อยู่กันเพราะว่าลูกอยู่กันเพราะว่าทรัพย์สมบัติอยู่กันเพราะว่ามันมีสถานะทางกฎหมายบางคนจดทะเบียนสมรสกันแล้วเรียบร้อยอะไรอย่างงี้นะจ๊ะ ดูไพ่เพิ่มเติม Romantic Angel น่าจะมีเรื่องของการเงินหรือว่าการแบ่งเรื่องทรัพย์สมบัติไม่ลงตัวด้วยนะคะ Express Love Attraction Romantic Feeling Past Life Relation You Deserve Love Forgive and Learning Let's go of control issue มันเหมือนแบบบี้รู้สึกว่าธาตุดินคุณไม่ได้มีเยื่อใยกับคนนี้สักเท่าไหร่แล้วอะหรือว่าคนที่คุณนึกถึงหรือคนที่คุณถามถึงเนี่ยอาจจะเป็นคนเก่าๆที่เขาอาจจะแบบมีเจ้าของอยู่แล้ว แล้วเขาก็มาแบบ something กับคุณมายุ่งวุ่นวายกับคุณอะไรประมาณนี้แล้วคุณก็อาจจะแบบ มันยังมีความติดต่อกันอยู่ในสถานะเพื่อน แต่ว่าก็มันก็ไม่สามารถที่จะ แบบเป็นไปได้มากกว่าเพื่อนอะเพราะว่าบางคนนะในกรณีที่คุณมาทีหลังอย่างเงี้ยแล้วคุณแบบเหมือนสุดท้ายแล้วคุณจับได้ว่าแบบ เหมือนดินจับได้ว่าเอ้าท้ายที่สุดแล้วเอ้าเธอมีแฟนอยู่แล้วหรออะไรประมาณเนี้ยคือพี่รู้สึกว่าคุณมองการไกลอะดินคุณมองการไกลว่าเรียกดินนะเรียกดินเมื่อกี้เรียกลมคุณมองการไกลว่าแบบ มันเอาจริงๆอะคนที่เขานอกใจแฟนมาหรืออะไรแบบเนี้ยถ้าในกรณีที่คุณมาทีหลังอะไรเงี้ยคือคุณรู้สึกว่าจะให้คุณแบบไว้ใจ 100% มันก็ไม่ได้ปะอะไรประมาณเนี้ยคุณก็มองว่า ตัวคุณเองก็ไม่น่าจะรอดอะถ้าเกิดว่าไปคบกับเขาในระยะยาวอะไรประมาณเนี้ยก็กลัวว่าแบบเขาจะทำแบบนี้กับเราเหมือนกันอะไรเงี้ยคือก็ไม่ได้ไว้ใจซึ่งกันและกันหรอกเพราะว่าเดี๋ยวเขาทำแบบนี้กับเรามันก็ยุ่งขึ้นมาทำยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ แต่บี้ว่าเขาเองอ่ะก็พยายามที่จะเก็บเราไว้ทั้งสองคนนะแต่สำหรับบางกรณีบางคนน่ะก็คืออาจจะเป็นฟีลประมาณว่าพยายามที่จะ ค่อยๆเดินออกมาจากความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วแต่มันอาจจะแค่แบบ มันอาจจะแค่มันติดเรื่องมาต่อนะคะกำลังมันเลยเมื่อกี้ก็คือมันอาจจะมีเรื่องของแบบเรื่องของเงินเรื่องของหลายๆอย่างนะคะ ที่คุณกับเขาเนี่ยบางทีลมอาจจะแบบบางทีเอ้ยไม่ใช่ลมดินชาวธาตุดินคุณอาจจะแบบอยากจะออกไปจากเขาเหมือนกันแต่ว่ามันอาจจะมีเรื่องของสิ่งของที่ยังติดค้างกันอยู่หรือว่าเรื่องของเงินที่ยังยืมกันหรืออะไรอย่างเงี้ยยังคงแบบ คุณอาจจะโดนหลอกเรื่องของเงินทองอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะมันก็เลยยังคงแบบ ยัง ไม่สามารถที่จะ ออกกันจากออกจากกันณตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าติดค้างกันที่ความรู้สึกบาบาหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มในอนาคตระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงบ้างคะ The Tower Queen of Pentacles High Priestess พี่ว่าท้ายที่สุดนะสำหรับใครที่รอหรือว่าใครที่ยังคงแบบ ยังตัดใจไม่ได้อ่ะ ท้ายที่สุดคนที่ตัดใจไม่ได้High Priestess อะ คือยังไงเรื่องราวเนี้ยมันก็ยัง มันก็ขึ้นมาว่าแบบ ก็อย่างที่บอกว่ามันมีใครสักคนหนึ่งที่แบบมีครอบครัวแบบว่ามีแฟนอยู่แล้วใช่ปะก็คือแบบท้ายที่สุดแล้วแบบมันถ้าการรอหรือว่าการยังคงเจ็บปวดกับเรื่องนี้อยู่ไม่ว่ามันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะว่า ไพ่ที่ไพ่ขึ้นมาว่าท้ายที่สุดแล้วสุดท้ายแล้ว ไม่ว่าจะรอหรือว่าไม่ว่าเวลาผ่านไปยังไงคือณตอนนี้เกณฑ์ไพ่ก็ยังขึ้นว่าแบบ มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรอะคือแบบ คนเนี้ยคนที่คุณถามถึงอยู่อะไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะใส่ร้ายหรือว่าหมายถึงว่าเป็นทุกๆคนนะแต่บี้มองว่าเขาไม่ได้คู่ควรกับความรักของคุณเลยอะธาตุดินเพราะว่าแบบ คือไพ่บอกว่าถ้าเกิดว่าเขาเคยนอกใจคุณหรือเคยทำอะไรไม่ดีกับคุณไว้อะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่ากลับเข้ามาคบกันยังไงคุณก็ต้องเจออะไรแบบเดิมๆอะในเมื่อแบบ นิสัยคนมันไม่เปลี่ยนอะไม่ใช่ว่าเวลามันจะเปลี่ยนนิสัยคนได้นะเอาจริงๆ คือแบบ เหมือนถ้าอยากจะให้คุณแบบนึกอีกทีนึงว่า คุณอยากได้เขาจริงๆหรอคุณหรือว่าคุณแค่ต้องการเอาชนะหรือว่า คุณรักเขาจริงๆหรือเปล่าแล้วถ้าเกิดรักเขาเนี่ยแล้วถ้าเขาทำแบบเดิมอ่ะคุณจะรับได้หรอ Forgive and learning ให้อภัยแล้วก็เรียนรู้นะคะ Forgive and learning ก็อาจจะเป็นประมาณว่าแบบก็อาจจะต้องจบอะ love yourself first รักตัวเองให้มากๆก่อน let go of control issue เห็นไหมปล่อยให้สถานการณ์หรือหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันเป็นไปตามที่มันควรที่จะเป็นนะคะ มีเกณฑ์ที่เขาจะกลับเข้ามาแบบ แต่เท่าที่พี่มองอะดูจากหน้าไพ่แล้วเหมือนถึงกลับเข้ามาก็เป็นแบบ complicated relationship อะก็เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ มันไม่ก้าวหน้านะคะมันไม่ก้าวหน้าอยู่ดีกับถ้าสำหรับใครที่กำลังคิดว่าอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคนเก่าๆนะมีเกณฑ์ที่จะจบ แบบเดิมๆ The Tower ใช่ เจ็บแล้วก็จบแบบเดิมๆอ่ะมันไม่คุ้มเสี่ยงจริงๆนะคะ สามดาบ The Tower เหมือนแบบหนังสือเล่มเดิมสุดท้ายก็จบแบบเดิมๆอ่ะ คือไม่คุณก็ไม่เขาแบบเทคุณก็เขาก็แบบเหมือนไปคุยกับคนอื่นอีกอ่ะคือบี้มั่นใจว่าแบบ เนี่ย The Devil มันไม่ได้มีประโยชน์นะ ห้าถ้วย ห้าถ้วยเป็นไพ่ที่แบบประมาณว่าหนังสือเล่มเดิมสุดท้ายก็จบแบบเดิมมันก็เหมือนแบบว่า อะไรที่มันเหมือนแบบนิสัยมันไม่ได้แก้อะนิสัยแบบถ้าเกิดว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องรักสามเศร้าก็คือเหมือนแบบคุณอาจจะเลิกกันเพราะว่าไอ้นิสัยซ้ำๆซากๆที่เขาทำทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบมันก็จะเหมือนเดิมไปเรื่อยๆนะขอดูไพ่แนะนำให้กับชาวธาตุดินเนี่ยค่ะควรทำยังไง ชาวธาตุดินเนาะ Justice สามดาบ ถ้าดินบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่อยู่คนเดียวแล้วคุณไม่หักห้ามใจตัวเองอะนะคุณมีเกณฑ์ที่จะแบบ จะไปเป็นไก่รองบ่อนกับคือคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เป็นแบบ ไม่ที่หนึ่งก็ที่สองอะคือคุณมีเกณฑ์ได้แบบเป็นแต้มหนึ่งของเขาเป็นเหมือนแบบว่าตัวเลือกหนึ่งของเขาอะคุณจะเอาเหรอถูกไหม คุณจะเอาจริงๆเหรอถ้าเกิดว่าไพ่บอกว่าถ้าเกิดว่าคุณแบบ ไม่อยากเป็นตัวเลือกอะหนึ่งในตัวเลือกของเขาเนี่ยไพ่เจ็ดถ้วยคือตัวเลือกมากมายของเขาเนี่ย ถ้าคุณไม่อยากเป็นตัวเลือกแล้วถ้าคุณไม่อยากเจ็บอะนะ ถ้าคุณไม่อยากเจ็บนะ ให้พายเรือออกมาเถอะถึงแม้ว่าเรือมันจะช้านะไม่เหมือนแบบชาวธาตุน้ำนะขี่ควายออกมาถึงแม้ว่าเรือมันจะช้าถึงแม้ว่ามันจะยัง move on ได้ยากแต่ว่า มันก็ดีกว่าไปเจ็บแบบเดิมอะการที่เจ็บแบบเดิมอันนี้ถ้าพี่พูดตรงๆเลยนะ พูดตรงๆแบบภาษาชาวบ้านนะเหมือนคุณแบบจะไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดอะจะแบบ จะเวียนว่ายตายเกิดอยู่กับความเจ็บช้ำอย่างนั้นแล้วคือรอแบบ เหมือนแบบความหวังลมๆแล้งๆเมื่อไหร่มันจะดีเมื่อไหร่เขาจะเลือกฉันอะไรอย่างเงี้ยคือ การที่คุณจะพิสูจน์คุณค่าให้กับใครมันไม่ผิดนะคะแบบต้องการให้เขาเลือกเราหรือว่าเป็นที่ยอมรับของใครไม่ผิดแต่ว่าคุณต้องดูด้วยว่าคนคนนั้นเนี่ยคู่ควรหรือว่าเหมาะสมกับความรักของเราจริงๆไหมแล้วเขาเห็นค่ามันจริงๆหรือเปล่าแล้วเขาแบบ เขาเป็นคนที่ appreciate ใครความเป็นคนที่ ซาบซึ้งในสิ่งที่คนอื่นทำดีให้หรือเปล่าหรือว่าเขาแบบ ถ้าเกิดเขาไม่ใช่คนที่แบบมีจิตสำนึกแบบนั้นจริงๆอ่ะจะกลายเป็นว่าเขาจะเอาเหมือนเข้ามาในชีวิตของคุณเพื่อที่จะหวังผลประโยชน์กับคุณเพื่อที่จะต้องการ กอบโกยบางอย่างจากคุณซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ดีเลยนะคะดังนั้นเนี่ยก็ต้องดูดีๆว่าคนที่เขาเข้ามาหาคุณหรือและคนคนนั้นเนี่ยเขาปรับตัวจริงๆแล้วหรือยังคือมันไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบรีบกลับไปนะคะก็คือรอพิสูจน์รอดูเขาก็ได้ถ้าเกิดว่าเขารักเราจริงๆอ่ะเขาก็จะทำทุกอย่างให้มันชัดเจนเองแต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆแบบเหมือนฝืนไปอะไรอย่างเงี้ยคือแบบในเมื่อเรารักเขาอะไรอย่างเงี้ยคือคุณก็ต้อง ก็ต้องรักเขาไปตลอด แล้วก็ต้องยอมเขาไปตลอด แล้วก็ต้องรู้สึกไร้ค่าไปตลอด ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเลือกเดินออกมาแล้ว ถึงแม้ว่าวันนี้คุณอาจจะยังแบบลืมไม่ได้ คุณอาจจะยังเจ็บปวดอยู่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าในอนาคตคุณจะไม่เจอใครที่ดีกว่านี้ หรือว่าจะลืมเขาไม่ได้นะคะ ฝากไว้ให้คิดนะจ๊ะ โอเค ขอบคุณมากนะคะ วาจาใดที่ไม่สุภาพหรือว่าแบบไม่โอเคยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็อ่านไปตามหน้าไพ่นะจ๊ะ ไว้เจอกันค่ะ จุ๊บเพื่อนๆ บ๊ายบาย